สวัสดีค่ะน้องหญิงอยู่ร้านไทยเพิ่มพูนเฟอร์นิเจอร์นะคะ อันนี้คือร้านไทยเพิ่มพูนเฟอร์นิเจอร์นะคะ มีสองฝั่งค่ะ ถนนร้อยเอ็ดโพนทองนะคะ อันนี้คือโลโก้ร้านเพิ่นค่ะ คอนเซปต์นะคะเป็นขายลายยางค่ะ ถ้าเป็นพวกสำนักงานชุดครัวนะคะเพิ่นจะอยู่อาคารอีกฝั่งหนึ่งนะคะ คืออาคารที่น้องหญิงซองซูมไปหาค่ะ คืออาคารนี้นะคะนี่ มีทางเข้านะคะ ส่วนอาคารทางนี้เพิ่นสิขายคอนเซปต์เป็นหลักค่ะ ก็จะมีสินค้าคอนเซปต์ทั้งหมดนะคะ มีโซฟงโซฟานะคะ มีชั้นวางของค่ะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นราคาสินค้าโปรโมชั่นพิเศษนะคะลดราคาค่ะของคอนเซปต์นะคะ อันนี้ก็เก้าอี้น้องหญิงนะคะ นี่เก้าอี้ตัวนี้ก็ขายดีนะคะ นี่ สไตล์วินเทจสวยงามทีเดียวค่ะ ตอนนี้ก็เป็นสินค้าขายดีมาฝั่งนี้นะคะ ขายดีน่าซื้อทีเดียวค่ะ อยู่นี่เขามีบริการน้ำดื่มพร้อมนะคะ สต็อกน้ำจุๆค่ะ น้ำเย็นนี่เย็นสบายค่ะ เวลาลูกค้าหิวน้ำสามารถมาเปิดกินหมองนี้ได้นะคะ น้องหญิงออกมาจากอาคารที่หนึ่งแล้วค่ะ มาถึงอาคารที่สองนะคะ อาคารนี้จะเป็นสำนักงานนะคะ นี่ สินค้าวางโชว์ อันนี้เป็นหมานังค่ะ สวยงามค่ะนี่ น่านั่งทีเดียวค่ะ สไตล์วินทงวินเทจนะคะ มาดูอาคารสำนักงานกันก่อนค่ะ จะบอกว่าหลายอย่างนะคะเพิ่นเปิดพัดลมให้พร้อมค่ะ นี่สำนักงานสำนักงานเพิ่นอยู่ฝั่งนี้หลายค่ะ สามารถอุ้ยสวัสดีค่ะคุณแม่บ้าน อุ้ยตู้รองเท้าเพิ่นก็วางโซ่เลยเลิศแถสูง อลังการมากเลยนะคะ ดูรองเท้าเหล็ก เออ จะมาอยู่กับผู้ใด จะมารับหรือมาหยังนี่ยาย อันนี้แม่บ้านไทยพุ่มพูนะคะ เอาทักทายหน่อยค่ะ รายงานตัวค่ะ
แม่บ้านคุณ <laughs> ยังก่อน
ชื่ออะไรนะคะ
ยายจอย
ยายจ่อยคือแม่บ้านประจำของอาคารฝั่งนี้นะคะ ของร้านไทยเพิ่มพูนเฟอร์นิเจอร์ค่ะ ที่นี่แย่ไม่มีแอร์แต่มีพัดลมเย็นสบายค่ะ ก็เลยมันจะมาแพนให้เมืองนะคะ อุ้ย ส่วนซอมันก็เป็นโซฟานะคะ ออฟฟิศฝั่งนี้ก็มีค่ะ ฝั่งผมก็เป็นฝั่งคอนเซปต์นะคะ ตู้ทรงตู้เซฟก็มีขาย หลายอย่างค่ะแนะนำค่ะ หันซิมาร้านไทยเพิ่มพูนกะมามองนี้ได้นะคะ อันนี้ถนนยังแม่
ถนนไทยผมพูด
ถนนโพนทองร้อยเอ็ดนะคะ แล้วจะพาไปเมืองถนนค่ะ ว่าอยู่หม่องใดนะคะ เอ่อลานพันยูต้องขามโฮมช็อปนะคะ ถนนเส้นนี้ค่ะ ถนนจากร้อยเอ็ดแล้วก็ไปโพนทองนะคะ อยู่กับไก่ปั๊มน้ำมันไทยเพิ่มพูนนะคะ โอเคค่ะ น้องหญิงไปแล้วค่ะ เจอกันใหม่ค่ะ มาเจอกันที่ตลาดนัดไทยเพิ่มพูนเฟอร์นิเจอร์กันนะคะ มาเลือกซื้อหลายๆจ้า